โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวินัยธรรณภพ โชติลาโภ รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ และเลขาธิการองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ เป็นประธานสงฆ์ ได้นำคณะสงฆ์และอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อน ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่คุณอวัสดาเบลลี่ จะได้เป็นผู้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้รับฟังสัมโมทนียกถาจากท่านประธานสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์ได้แปรแถวเพื่อรับบิณฑบาต ณ สวนสาธารณะใกล้วัด โดยอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนที่ร่วมบวชบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย ได้พร้อมใจกันน้อมนำข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นต่อสมณะบริโภคมายกขึ้นจบเหนือศีรษะ แล้วกล่าวคำอธิษฐานจิต ด้วยความพร้อมเพรียงกันว่า สุทินนัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหังโหตุ ขอผลแห่งทานที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด ก่อนที่ทุกท่านจะได้บรรจงใส่บาตรด้วยความนอบน้อมและปลื้มปิติในบุญ นอกจากนี้อุบาสิกาแก้วยังได้พร้อมใจกันกล่าวคำอุทิศบุญกุศล ให้แก่หมู่ญาติและบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยค่ะ และเมื่อเสร็จพิธีตักบาตร คณะสงฆ์และอุบาสิกาแก้วก็ได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวันธรรมชัยค่ะ